สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลัง ติดตามชมช่องมานาเฮาครับ ตอนนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งการจัดประดับไฟ ก่อนสิมีพิธีบวงสรวง ปู่เจ้าสีหนามครับ ของวัดบ้านสังทอ ตำบลสังทออำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ทางเข้าวัดครับทางเข้า เป็นถนนที่ตัดเข้าไปสู่วัดครับ นี่ครับ เสาไฟ ประดับตกแต่งอย่างสวยงามครับ สิพาท่านผู้ชม เข้าไปเบิ่งครับภายในบริเวณ ที่จัดพิธีมื้ออื่น มื้ออื่น ก็จะมีบวงสรวงตอนเช้า ตอนแลงก็สิมี กิจกรรม หลังจากพิธี ประมาณ 4-5 โมงแล้ว ตอนทุ่มหนึ่งก็สิมีมหรสพ ตอนนี้อยากให้เบิ่ง แสงไฟแสงสีก่อนครับ ในขณะที่ ก่อนเลิกงานนะครับมื้อนี้ก็เลยสิจัด ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ จัดไฟ แบบจัดเต็มที่ครับนี่ทางเขา นี่ ถึงบริเวณ รั้ว วัดแล้ว พุทธโขงครับวัดสร้างถ่อ เข้ามาด้านในครับ มี ต้นไฟ แสงสี สองต้นใหญ่ๆครับ ประดับ สวยงามครับ ต้นไฟ สูง งามครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ต้นหนึ่งอยู่ด้านในครับ ตรงหน้าเฮานี่ก็คือ จะมีพิธีพระครับ พิธีพระพิธีสงฆ์ นะครับ ซึ่งจัดเตรียมสถานที่ไว้ ว่าท่านได้ จัด เรียบร้อยเป็นไดครับเพียงแต่จัดสถานที่ก็จัดแบบ สวยงามครับ จัดเก้าอี้ จัดสถานที่ เกี่ยวกับพิธีสงฆ์ ครับนี่ จัดไปพร้อมนะครับ โต๊ะหมู่บูชาก็ จัดไว้ครับแต่ว่าบ่ทันได้ขึ้น บ่ทันได้สมบูรณ์ครับ พระอาจารย์เพิ่นก็ จัดอย่างสวยงาม จัดโต๊ะจัดที่นั่ง สำหรับท่านผู้มีเกียรติสำหรับท่านประธาน ส่วนหนึ่งก็จัดบ่ทันแล้วครับ อาจารย์ เพิ่นก็กำลังจัดท่านเจ้าวาด นะครับ จัดความเรียบร้อยครั้งหนึ่งนะครับ
ลองสิว่างสีบางอย่างนะเป็นไง สิว่าดีบ่ แต่ว่าข้างล่าง
พิธีบวงสรวง
ไกลพูดบ่
ปู่
ไกลบ่
เจ้าสีหนามครับ
เนาะเออเนาะเอาเถอะเนาะ
นี่พระธาตุเพิ่นครับ ด้านนี้คือด้าน ประวัติเพิ่นครับ ด้านนี้คือด้านประวัติเพิ่น ท่านผู้ชมมีโอกาสก็จังมา ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เกี่ยวกับเรื่องไฟประดับประดาครับ สวยงามครับด้านนี้ นี่ครับไฟด้านนี้ ที่ประดับประดาอย่างสวยงามนะครับ นี่คือไฟ อยู่ฐานนะครับ ด้านล่างก็มี สร้างมาครับ อยู่ทางขึ้น บันไดครับ นี่ เป็น อนุสาวรีย์ รูปหล่อของ ปู่สีหนามครับ
นี่ก้อยมานี่ มันจะมามันสิเอา
อนุสาวรีย์ ปู่ท้าวสีหนามครับ
พวงมาลัยอันละ50 บาท
ข้างบนก็ประดับประดาอย่างสวยงามครับมีดอกไม้ เพื่อสิเริ่มพิธีใน มื้ออื่นครับ จัดอย่าง สมพระเกียรติครับ อีกด้านนี้ก็เป็นต้นไม้อีก ต้นหนึ่งครับต้นดอกไฟดอก จัดอย่างสวยงามเป็นต้นที่สองนะครับ นี่ครับสวย เพื่อบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ทางช่องมานาเฮากันเลยมาบันทึกไว้ ครับ และนี่ก็เป็นเต็นท์หนึ่ง สำหรับ ที่ ให้ ผู้ฟ้อนนะผู้ฟ้อน ในการบวงสรวงฟ้อนสดุดี ปู่ท้าวสีหนามในมืออื่น เป็นที่นั่งพักครับ นี่ตอนนี้ มีเจ้าหน้าที่เขากำลังผูกผ้าครับ ผูกผ้า สวยงามครับ
เลือกของกบาลที่เราเอง มาพร้อมเลย
ใกล้สิแล้วแล้วครับ ผูกทั้งด้าน
เจ้า
หน้าด้านข้าง
เจ้าดิ
นี่ครับ
สร้างคู่นึงคัน อันนี้พวงมาลัยเนี่ยคันเขามาวัดมือน่ะ มาลัยพวงเท่าไหร่พวงมาลัย พวงละ50พวงละร้อยพวง50
โอ้หือมาสั่น
พวงละ50
ขันบักเบ่งอันยังละบาท
ก้อยก้อยเอาพี่เนี่ย
จัดออกไหม ไม่จัดแจกกันวะ คัด
ไปคัด
มึงนับมันจังทักนะว่า มันขาดเหลือจากอัน
ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ ที่จัดว่าง สำหรับของที่
เดี๋ยวมาไล่เจ้าในรถเดี๋ยวคนมา
บวงสรวงในมืออื่นครับ
แน่มาลัยพวงมาลัย
ได้อันนี้ของแม่อำเภอค่ะ
ท่านผู้ชมก็ จังมาเบิ่งพิธีในมืออื่นครับ
คันบักเบงนี้บ่บักเบงคันยังไง
นี่คือ จัดสถานที่ไว้เพื่อความเตรียมพร้อมนะครับ สถานที่ นี่ต้นไฟด้านนอกเมื่อกี้ครับ สวยสดงดงามครับ เป็นงาน ใหญ่งานหนึ่งของชาวบ้านสังทอเฮาครับ ทางคณะกรรมการ ผู้นำหมู่บ้าน ทางกำนัน ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยท่านนายกท่านรอง ทุกฝ่ายครับทั้งท้องที่ท้องถิ่น ได้ร่วมมือกันเพื่อจัดงานนี้ โดยเฉพาะครับเพราะว่า ผู้ท้าวสีหนามนี่เป็น ที่เคารพสักการะเคารพนับถือ ของชุมชนครับ ในปีนี้ เราได้ สร้างรูปหล่อเหมือน ของปู่ท้าวสีหนามเสร็จเรียบร้อย ก็เลยมีพิธีบวงสรวงขึ้น ในมื้ออื่นครับวันที่24 มีนาคม 2567 ครับ ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮา มื้อวันที่ 24 มื้ออื่นพรุ่งนี้ครับมื้ออื่น ก็ขอเชิญมาร่วมพิธีนำกันนะครับเด้อ นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ